แล้วเวลาว่างของเราฮะ ก็จะมาทำการเล่นต่างๆ หรือมาปล่อยให้ยาถ่ายนะฮะคือ มะขามเทศของเรานั่นเองนะ <coughs> เหนื่อยมาก เมื่อกี้เล่น อาซีเลสกันนะ อันนี้แม่ผมนะกำลังสอยเลย บรรยากาศดีมากนะ ตรงไหนวะ ลำไย
เนี่ยกินได้นะหนึ่งปากสองปาก
ฮะ
ที่เกิดมาเป็นลูกแม่หรือไม่ภูมิใจ บอกมาเลยครับ เดี๋ยวยัดเข้ารูเดิม
นู่นนะฮะ อะไรไหม
พี่ดูดิดูคลิปดิ
อย่า นี่นะฮะคันนี้ที่ผมเพิ่งลากกันไปเหนื่อยๆฮะ เวลาเป็นเด็กที่จังไรกันมากนะฮะ เน้นสนุกนะฮะ เน้นแกล้งกันนะตอนนี้รถคันเด็กคันนี้พังมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย